โอ้โห ถึงเวลาแล้วนะที่เราจะต้องอำลาสากของเรานะครับผม ถึงเวลาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับไปครับนี่โอ้โหอยู่กับดูซานดิก225เอ้ยไม่ใช่ เด็ก53นะครับ530แล้วกันนะไป เวลาขึ้นต้องโดดขึ้นแท็กก่อนเอ้ยโดดขึ้นแท็กก่อนเลย โอ้โหมึงหมุนไปไหนเนี่ย โดดขึ้นแท็กก่อนเราก็มาโดดขึ้นตรงนี้โอเคจากนั้นก็ขับได้เลยเดี๋ยววิดีโอนี้จะเอาหินเข้างานนะครับผมไปลุยกันเลย วิดีโอนี้จะทำตามภารกิจแล้วนะครับ อันนี้จะทะลุหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่ทะลุไป ก็ยังดีกว่าแคทอะ เขาดูว่าหินก้อนใหญ่มันจะยกได้ปะ โอ้มันอยู่ไหนวะเนี่ย เราต้องเดินไปเอาหินกับไม้อยู่ตรงนู้นอีกนะ ไกลอยู่เหมือนกันนะ อุ้ยทำไมอันนี้มันช้าจังวะ ยกไม้ได้ปะเนี่ย ไม่ได้วะ อันนี้เป็นงานยกใส่ภารกิจนะทุกคนครับ มันอยู่ไหนวะก้อนนี้ อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงนี่ไง เห็นมือฝั่งซ้ายปะเนี่ยไม่เห็นเหรอ ผมอยากยกไอ้ยาวไอ้ใหญ่ๆนี่ว่ะท่านผู้ชม คุณผู้ชมคิดว่ามันจะยกไหวไหม ผมอยากลองดูอ่ะ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ อู้ไม่ขึ้นไม่ขึ้น อู้น่าจะมี 4-5 ตันอู้ น่าจะมี 4-5 ตันอะไอตัวเนี้ย มาดิ 4-5 ตันเหรอจะสู้53 ตัน ไม่อาร์มเราก็สุดแล้วเว้ย ไม่ได้อะมันใหญ่เกินอะมันยกไม่ได้ว่ะ มันยกไม่ขึ้นเลยอ่ะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ขึ้นนะมันยกไม่ได้เลยอ่ะ ลองเอาออกไปไกลดูนะครับ ลองดู คือในการยกหินเนี่ยเราต้องอยู่ที่สูงกว่าหินนะครับทุกคน อุ้ยได้ไหม มันไม่ได้จริงๆว่ะ มันไม่ได้เลยอ่ะทุกคน มันไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ย แตกกระจกแตก มันไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> เล่นหินโชว์แล้วเจ้าดูซานมันไม่ได้เลยครับทุกผู้ชมครับพอล้มเลิกพอแล้ว เดี๋ยวเอาไปเข้าที่เขา เฮ้ยยกไม่ได้เหรอ อย่าบอกนะว่าต้องใช้เครนเนี่ยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่ายกไม่ได้ ได้ดีแค่นี้โอ๊ย ยกไม่ได้ชิบหายแล้วโอ้ต้องใช้เครน โอ้โห53 ตันเขาไม่ให้ยกว่ะ อ๋อมีเราไม่เป็นไรเรามีจุดตั้งเครนตั้งพื้นอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอา2ไอตัวนั้นมา โอเคปะ เดินไปเอาสองชิ้นมานะครับ โอ้โหไกลเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชม ดูบรรยากาศไปนะครับบรรยากาศขับรถขุดเนาะ มุมมองภายในเก๋งนะครับเจ้า ดูซานนะครับ DX 530แล้วกันนะครับ ไปครับ โอ้ตรงนี้เราไม่เคยเดินมาเลยเนี่ยริมทะเลครับผมนู่นอะทะเลเห็นไหม มีทะเลด้วยนะครับ เดี๋ยวสองอันนี้อุ้มไปพร้อมกันเลย อันนี้เป็นที่พักนะครับผม จะเป็นที่พักนะครับ โอ้ยมีที่นั่งเล่นเลยว่ะ ปึ๊บ โอ้ยจะเอาไปยังไงเนี่ย หินมันยังพอว่าอุ้มได้นะแต่ไม้จะทำไงดีเนี่ย ทะลุ ไม่รู้ไม้อุ้มได้หรือเปล่านะครับ เอาไงดีวะเนี่ย เอาผมจะเอาไงดีกับพี่เนี่ยอะ โอ้โห พี่ทะลุอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ถ้าพี่ทะลุอย่างนี้ผมก็ยอมยกให้ก็ได้ โอ้โห ถ้าเราเอาแอดลาสมายกได้ปะ เดี๋ยววิดีโอหน้าเอาแอดลาสมายกนะครับ วิดีโอนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ไปก่อน ปึ๊บปะ เฮ้ยมันวิดีโอหน้าเลยเหรอ มันไม่น่าจะ ถึงวิดีโอหน้านะวิดีโอนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวผมไปขับแอร์ลาสมาวิดีโอนี้แหละเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะดูงานนี้มันเสร็จนะครับเอางานนี้มันเสร็จนะ เสร็จภายในวิดีโอนี้เลย มันยืดเยื้อแล้ว อุ้มไปเลยนะครับ เนี่ยอุ้มไปเลยผมไม่ได้ก่อแล้วเนี่ยผมอุ้มไปเลยนะ อุ้ยหล่นว่ะมีหล่นด้วยเหรอวะเนี่ย เอาละไปเลย มืดว่ะท่านผู้ชม โอเคเปิดแค่ไฟหลอดล่างนะครับ ชิวๆชิวๆ เดี๋ยวตรงนี้ก้อนนี้เดี๋ยวเคนตั้งพื้นมาทำนะครับ ชูแวบ โอเคเดี๋ยวเอาแอดลาดมา หมอบไปก่อน เอาแอดลาดเดี๋ยวไปเอาแอดลาด เดินไปนะครับ เดินไปตักเอาไม้ไอ้ท่อนนั้นอะท่านผู้ชมนะ โอเคมืดแล้วว่ะท่านผู้ชม โอเคไม่เป็นไรจะจบแล้วโอเค เปิดไฟก่อนนะ มันไฟกี่ดวงวะเนี่ย หมูมีไฟดวงเดียวโอเคโอเคไม่เป็นไร ไปไปไป เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอเคมี โอ้โหตรงนี้ก็ยังไม่ถมเลยลูกพี่แล้วไหนบอกว่าจะถมมะเนี่ยเอาแล้วมันติดบั๊กอะไรวะเนี่ย ไหนพี่บอกว่าจะถมมะเนี่ยอะ โอ้แล้วผมจะเดินไปไงวะเนี่ย เดินไปได้ปะเนี่ย แล้วบอกว่าจะถมไม่ถมวะพี่แคทเอ้ยนั่นไง ติดแล้วนะเห็นไหม งานรีบนะเนี่ยงานรีบนะพี่แคท ถมหน่อยนะถมหน่อยนะ3 คันแล้วครับผมรถขุด ในงานนี้ <laughs> แต่ผมคิดว่าจะมาเรื่อยๆนะ ผมคิดว่าน่าจะมาเรื่อยๆนะ ไปไปไปเดินตรงไปเลย เฮ้ยเกียร์กระต่ายเลยเว้ยมันต้องงี้ดิ เออมันต้องงี้สิวะ มาเดี๋ยวลองอุ้มดูนะครับ ไฟแบบสว่างเวอร์เลยอ่ะ อู้ไฟมันสว่างเวอร์ไปเลยอ่ะท่านผู้ชมมันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ กดผิดนะครับ เออ ไป ได้ไม้ไปแล้ว แช่ ไฟมันสว่างเวอร์เกิน เดินไปทางดูซานเดินนะ อุ้มไม้ไปนะทุกคน อุ้มไม้ไป <laughs> เป็นไงเดินอุ้มไม้อ่ะ ยังแจ่มว่ะ ระวังชนตูดกันนะ เอ้ยหล่นแล้ว เดี๋ยวพี่ดูซันจัดการต่อนะครับผม เอาละ โอเคเอาดูซันจัดการต่อแล้วกันนะโอเค ไปยูฮู โอเคท่านผู้ชมเรียบร้อยครับเดี๋ยว ทีนี้ผมจะเช่าเครนนะก็ จะจบแล้วแหละวิดีโอนี้จะจบแล้วเดี๋ยวจะเช่าเครนนะครับผม เช่าเครนแล้วก็จะทำการยกหินก่อนนะแล้วก็จบเลยเดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยว่ากันต่อแล้วกันนะ เช่าเครนนะครับเป็นเครนใหญ่ที่สุดในโลกเลยมา โอเค ชึบ ชึบ นี่ปึ๊บ ขึ้นดิ ปึ๊บ โอเคไป เดี๋ยวดูการขับเครนด้วย ดูการขับเครนด้วย เอาให้ลงดิ ปึ๊บลงแต่เครนแม่งบั๊กว่ะ เครนมันบั๊กว่ะทุกคน โอ้ยเครนมันบั๊ก มา ดูอ่ะเครนแม่งบั๊กจัดๆเลยอ่ะ ไม่ได้ เครนบั๊กท่านผู้ชมไม่ได้เดี๋ยวต้องถอดนะผมแล้วก็เดี๋ยวใช้จอยตัวนี้ขับเอาตัวเล็ก โอ้เราไม่มีวงกลมด้วยนะวันนี้ เราไม่มีวงกลมซะด้วยชิบหายแล้วจะต่อได้หรือเปล่าครับเนี่ย น่าจะได้อยู่นะครับ สายแม่นอยู่แล้วหรอฮะ ทำไมถึงยกไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะทำไมอ่ะแสดงว่าต้องใช้เครนเป็นรถโอ้โห วิดีโอหน้าแล้วครับผมแสดงว่าต้องใช้เครนที่เป็นรถ มันหนักเกิน ตายห่าแล้วทีนี้โอเคผมเจอใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับโอ้โหหนักเกินครับ